ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรจัดจ้านเท่ากับเมียชาวบ้านยักคิ้วให้ครับผม จะตบจนกว่ามึงจะซับอ่ะ ถ้ากูตบแล้วมึงยังไม่ซับกูก็จะตบจนกว่ามึงจะซับไอ้แม่เย็ด ทำไม่ได้จ้างผม แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำหรือง่ายๆไปตามพ่อมาดูด้วยบอกเลยบันเทิงแน่นอน
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย
มาอีกแล้วสุลต่าน
สวัสดีวัย
รอบนี้เป็นไรพี่
วันนี้ ขายได้ดีวะ หรือจะพาไปดูเลยดีวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเผยดิ วันนี้เอาใจสาวก ญี่ปุ่นให้ดูหันไปดูอะไร
ลิง ลิงน้อย
เล็งน้อย
แม่งโคตรเท่เลย
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เท่จะทำเหรอ ไม่สุดกูก็ไม่ทำหรอก
เท่
คันนี้เบิกใหม่ทุกอย่างนี่คือเราตั้งแต่ศูนย์เลยคือไม่มีอะไรเลย
ซื้อทุกอย่าง
ซื้อทุกอย่างซื้อใหม่ทุกอย่างเบิกใหม่ทุกอย่าง
ใช่เหรอพี่แล้วโครงอ่ะ
โครงก็เป็น CNC ไงโอเวอร์นี่มียี่ห้อนะนี่ยี่ห้อมันโอเวอร์
ยี่ห้อเดียวกับท่อ
ใช่
โอเวอร์
ใช่
โอเวอร์นี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยสั่งอะไรจากญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่
นานไหมพี่กว่าจะเสร็จ
ครึ่งปีทุกอย่างญี่ปุ่นมีอย่างเดียวอยากรู้เหรอ
รู้
ไม่อยากบอก
กล่องกล่อง
ฮะ
กล่อง
โอ้มึงก็ไม่เกินเขาเดี๋ยวเขาก็ใช้ตามกูหมดไอ้เหี้ยจริงๆกูไม่อยากบอกใครเลยว่ากูใช้กล่องอะไร
เราก็ต้องบอก
ไม่อยากบอกเพราะเดี๋ยวแม่งใช้ตามก
อ๋อเหูรอ
ไอ้เหี้ยปล่อยให้กูแรงคนเดียวไม่ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยพอมาใช้ตามกูแม่งก็แรงเหมือนกู
กลัวเขาแรงกว่าว่างั้นเถอะ
เบื่อ อะไรนะ
กลัวเขาแรงกว่า
กลัวมึง กลัวที่ไอ้เหี้ยกลัวแม่งเลียนแบบแล้วแม่งแรงกว่าจัดเอ้ย
ชิบหายเลยนะ เฮ้ยแม่งไทเทเนียมอย่างไรนี่เร็วอะพี่
อะไรอ่ะอ้าว ขาเบรกเหรอ
อืม
ใช่ดิโอ้ยสามตู้เด็กไอ้เหี้ยใครเขาขับกันสามประตูไอ้เหี้ย
ขี่มันกี้
มีตังค์ล้านนึงกูซื้อนี่ดีกว่า
มันไม่มีแอร์รถเนี้ย
อ้าว
สามประตูมีแอร์ปะล่ะ
ก็รถคันอื่นกูมีแอร์ไงแต่คันนี้มันไม่มีแอร์ก็กูอยากขี่อ่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค โอเคโอเค
แต่นี่ไม่ใช่รถผมอันนี้รถลูกค้าเป็นรถลูกค้า
เอาเหรอ อ๋อ
เป็นลูกค้าที่ มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้
ต้องชอบ
ต้องชอบนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึง
ไม่ได้โง่นะครับเขาชอบมันเรื่องของเขานะครับ
ใช่ใช่
เขาไม่ได้โง่นะครับมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขา
ใช่ มันเป็นความคือก็กูอยากจะทำอ่ะกูมีตังค์อะไรประมาณเนี้ยมึงไม่มีมึงก็ยืนดูใช่ไหม
<laughs> มึงก็ดูไป
กูมีตังค์กูก็ทำมึงไม่มีตังค์มึงก็ยืนดูไอ้เหี้ย
พี่ผมเห็นอะไรแดงๆนี่อะไร
แบตเตอรี่
นั่นเหรอมันคือแบตอะไรอะ
ลิเธียม
มันดีกว่าแบตธรรมดาไง
ราคาแพงกว่า
แล้วคุณภาพอะ
แต่ดีกว่าคุณภาพไฟแรงกว่าไฟนิ่งกว่า
มันเป็นแบตกี่โวลต์พี่
12 โวลต์ 200 แอมป์
ฮะลูกแค่เนี้ยนะ
ใช่ ก็เฮียก็เห็นมันเขียนมา 200A กูก็ 200 แอมป์มันคงไม่หลอกกูหรอก
จริงเหรอ
ป้ายมันบอกกูก็อ่านตามป้าย
อ๋อ
แต่จริงๆอยากจะถอดให้ดูว่าใช้กล่องอะไรใช้แบตอะไรแต่คือ
แล้วเราจะไม่ถอดหรอ
ไม่ไหวไขน็อตเยอะ
เอาแล้วเราต้องจูนไม่ใช่เหรอ
ก็จูน
เอาเราเห็นสายจูนนะ
มีลอยออกมาข้างนอกแล้ว
อ๋อ
เตรียมพร้อมมาหมดแค่ไม่อยากให้ดูว่าใช้กล่องอะไรเดี๋ยวแม่งไปใช้เลียนแบบแล้วแม่งแรงกว่ากูทำไง
เดี๋ยว อยากรู้ต้องโทรมา เราไม่บอก
อยากรู้ใช่ว่ากูใช้กล่องอะไร
เขาก็รู้ก็อยู่แล้วแหละจากคลิปที่เราทำกันมา
เห็นหน้ากูก็รู้แล้วมั้งว่ากูใช้กล่องอะไรมึงไม่ต้องบอกหรอกปะก็เหมือนว่าเปิดคลิปมากูต้องแนะนำตัวแนะนำทำเหี้ยอะไรก็รู้จักประเทศอยู่แล้ว
<laughs> เยเค
สุลต่าน
เยเค
มึงอยากรู้อะไรนี่กะมึงอยากรู้มึงก็ถามมาหร
อยากรู้แรงม้าคันเนี้ยื
อถ้าอยากรู้ หรืออยากให้ไปไหนให้ทำอะไรคอมเมนต์มาข้างล่าง
ใช่
ใช่ปะ ว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้ไปที่ไหน แต่
อยากให้พี่เข้าคุกให้เข้าสถาน
กูไม่ว่าง
อยากรู้ในคุกมีอะไร
กูไม่ว่างมึงไปเองเลยถ้าใครว่างมึงไปเลยแต่กูไม่ว่างไอ้เหี้ย
<laughs>
แบบไอ้สัตว์กูนึกว่าตำรวจตามมา
เดี๋ยวเราลั่นเขาก็มาแล้ว
จริงเหรอ
จริง เขารู้PONDTECH มา
ไม่ต้องมารับเสด็จกูไม่ต้องมารับเสด็จกูมึงไปไกลๆเลยมึงไปตั้งด่านที่อื่นเลย
<laughs> พี่จะไปไหนก็ไป
โอ้โธ่เดี๋ยวกูจูนเสร็จกูต้องเทสแล้ว
นั่งCNC กันนะนี่เลย
เอานี่ไงมียี่ห้อนะจีครับ มันมียี่ห้อทุกอย่างเว้ย เครื่องเป็นทาเกกาวะ
ขัดกุ้งกิ้งด้วยใช่ปะ
กุ้งกิ้งดิ
อยากได้ว่ะพี่ติดเรื่องเดียว
กูก็ติดเรือแบบเดียวกับมึงอ่ะ
<laughs> โอเค
ก็
คันนี้ใช้น้ำมันอะไร
E20
เอาทำไมไม่ใช้ E85
ทำไมถึงไม่ใช้ E85 อ่ะ
แต่เขาอยากใช้ E20 โอเค
ก็เจ้าของก็กูบอกว่ามันไม่ใช่ E85 ผมอยากจะให้ E20 ก็ต้องตามมันปะวะไอ้เหี้ยเจ้าของ
<laughs>
ลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้ามาก่อนเสมอเพราะผมยังไม่ตื่นผมมาทีหลังตลอด
มา11 โมงตลอด
ใช่ลูกค้ามา9 โมงผมมา11 โมงลูกค้าเข้ามา แบบไม่เคยมาผมไม่เคยมาทัน
ถ้าลูกค้าถามว่าทำไมพี่ถึงมาสายทั้งที่นัดผมไว้ก็ผมให้ลูกค้ามาก่อนเสมอ
ใช่ สไตล์ผมสไตล์สุลต่านสุลต่านก็สไตล์นี้อยู่แล้ว
โอเค
หรือถ้ามึงรอไม่ได้มึงก็กลับไปก่อนแล้วค่อยมาเวลาเดียวกับกู
เยเค
กูไม่ง้อไอ้ที่
แต่นัดเขาเก้าแต่นัดเขาเก้าแต่ตอนนัดเขาเก้าแต่ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
อะไรนะ นัด ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอแต่กูจะมา11กูกวนตีนไหม
แต่จะมา 11 ปวดหัววันไปจูนดีกว่า
ยังฟงไม่เสร็จเลย
จริงเหรอฝั่งนี้บ้างเลยเหรอ
ตรงนู้นมีอะไรตรงนู้นก็ไม่ค่อยมีอะไร
ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง อะไรอ่ะครบรอบ50 ปีอะไรอ่ะพี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็ครบรอบ50 ปีของมังกี้ไงมันเป็นสีพิเศษ โช้คนี่น่าจะเป็น นะ
จริงเหรอ
นี่เดโทน่านี่ยี่ห้ออย่างนี้เดโทน่า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอันนี้ก็ของญี่ปุ่น <coughs> ฝาแค่ฝาข้างจานไฟกับฝาคลัตช์ก็เป็นของ SMR เป็น CNC มาหมดเลย
เจ๋งนี่หว่า
นะ
แบบนี้เลยวะ
ยี่ห้อหมดเห็นไหมคิตาโกะคิตาโกะ4 วาล์ว
แรงปะ
วิ่งประมาณ160
ใช่เหรอ
กูก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเบื่อ เพราะช่างไฟเป็นของกู
หายากชิบหาย
ช่างไฟนี่หายากไอ้เหี้ยนี่แม่ง ไม่ใช่ช่างไฟในตำนานไอ้สัตว์ช่างไฟทำนานไอ้เหี้ย ทำรถกูเสร็จทำไปครึ่งนึงแม่งไปทำรถคนอื่นแล้วแม่งก็วนกลับมาทำรถกูแล้วไอ้ฝั่งนู้นก็โทรตามน่าเบื่อกูเลยถึงไม่อยากบอกว่าช่างไฟกูเป็นใคร
ดูดิ โคตรรอเลย
เดี๋ยวแม่งก็โทรเรียกของกูเก็บไว้ทำของกูคนเดียวดีกว่าวะน่าเบื่อ
โคตรรอ
ก็ อุดหนุนมันหน่อย
ใครครับ
ต้นไรดิ้งหรือว่าต้นรามาทู ก็ Facebook เดี๋ยวจะขึ้นไปให้มึงข้างล่าง
แต่ถ้าเขาจะมาอู่เราก่อนก็ให้เขามาก่อน
ใช่
อย่าให้ไปทำให้พวกพี่
ไม่ ถ้ากูเรียกต้องมาก่อนแล้วใครจะเรียกหลังกูหรือเรียกก่อนกูก็ต้องมากูก่อนอยู่ดีเพราะมันช่างไฟของกูก็เหมือนเดิมฝาก Subscribe กดแชร์ถ้ามึงชอบแต่ถ้ามึงไม่ชอบกูก็จะทำให้มึงชอบ แต่ถ้าใครยังไม่กด Subscribe อย่าให้กูเจอ ไม่งั้นเนี่ยกูจะลากไปตบแล้วให้มึงกดให้กูด้วยนะ
หน้ามือหลังมือ
อยู่ที่ว่าจังหวะไหนตอนนั้นยืนอยู่แบบแบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์ก็
แล้วก็
อยู่ที่องศา
ให้แม่งเก่งคอรอเลย
ก็ถ้ามึงเจอกูมึงเก่งรอเลย อาจจะโดน
เก่งคอรอเลย
ก็ อยู่ในช่องพวกเอาง่ายๆพูดแบบวัยรุ่นน่ะพวกมึงอยู่ช่องทางไหนกูก็อยู่ช่องทางเดียวกับมึงทุกช่องทางไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ามันจะมีเหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมด TikTok Facebook YouTube Line เหี้ยมึงอยู่ช่องไหนกูก็อยู่ช่องนั้นน่ะ
ไอจี
กูก็มี
บ่อนี่บ่อนอกอยู่มั้ยเนี่ย
อ้าว
หรือบ่อสั่งทำเวียน
นอกดิของนอกมันจะเป็นเซ็ตของมันละเบาะลายนี้ก็เป็นสีนี้
กับชุด50 ปีอันเนี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ว่าจะเอาเบาะสีอื่นมาใส่กับสีนี้ไม่ได้นะไม่สวย เอาให้มันเข้าแมทกันดีกว่า
โอ้โหมันลึกเกินไปว่ะพี่
อ้าว คนเล่นเขารู้
ขาตั้งยัง CNC
เฮ้ยขาตั้งก็ของขาตั้งของน่าจะจีคาร์ฟมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะมียี่ห้อทุกอย่างอ่ะ มียี่ห้อทุกอย่างแหละไอ้เหี้ยก็ของ
คือมันเป็นของแต่งทุกชิ้นเลยอะ
ใช่ล้อก็ ล้อ
ยางยังบิดสโตน
นี่ดูยี่ห้อล้อ
ฮาเกเหรอ
ทาเกดิ ยางก็เป็นนี่นะแพงนะแบ็คแหลกนะ แบ็คแหลกนะ ใหม่อยู่นะ มียี่ห้อหมดอะ
สมควรแล้วแหละที่แม่งครึ่งล้าน
เกินครึ่งล้าน
เกินครึ่งล้าน
เกินครึ่งล้านไม่อยากจะแพร่มมากไปจูนกันดีกว่า
ไปจูนเลยไหม
ไอ้เหี้ยแพร่มมากคอแห้งเหมือนไอ้พวกที่แบบ ซื้อของไอ้สัตว์ถามไม่หยุดกูโคตรเบื่อเลยพูด
แล้วมันซื้อไหม
จนคอแห้งยัดแม่หมดน้ำไม่เป็นลิตรแม่งก็ไม่ซื้อไอ้เหี้ยคนจริงแม่งถามไม่กี่คำ มีเปล่าเท่าไหร่โอนเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยกูโคตรชอบไอ้เหี้ยไอ้พวกแบบพูดคอแห้งหมดเป็นลิตรแม่งยังไม่ซื้อกูโคตรเบื่อเลยไอ้สัตว์อย่าถามเยอะเดี๋ยวกูเรากูลมกูขึ้นไอ้เหี้ย
ทำไมวันนี้ขี้วีน
สไตล์สุลต่านมึงจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อกูก็ไม่ง้อไอ้เย็ดเป็ด
คันนี้จะได้ประมาณกี่ม้าพี่
ไม่อยากบอกกูทำไม่ได้เพราะกูก็ไม่รู้แต่กูว่าเกิน20ถ้าไม่เกินก็ตามนั้นอะ
<laughs>
ให้กูทำไงอะ
แข่งบ้าตองกระทืบ
ฮะ
แข่งปะ แน่นปะ
ได้นะ
โอ้ เสร็จแล้ว กี่ม้าพี่
ผ่านไป8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเลยเหรอ
20 นาทีทุย8 ชั่วโมงไอ้ใครจะจูนว่า8 ชั่วโมงไอ้สัตว์เครื่องมันทนได้เหรอวะไอ้เหี้ยจูนวันนี้
มันต้องเครื่องหรอกเราทนไม่ได้
กูเฮ้ย ทำมาอย่างดีเครื่องญี่ปุ่น8 ชั่วโมงก็ต้องทนได้แต่กูทนไม่ได้
โอเค ไม่ได้
ก็เสร็จแล้วได้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โม้ไปตั้ง20 ม้าไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ 17 ม้า
ได้17 ม้า
เดี๋ยวเปิดกราฟก่อน
เฮ้ย ขายขี้หน้าเขาไหมล่ะ โม้ไปทำไม่ได้
17 แรงม้า
โม้ไปซะเยอะเลยว่า20ทุย
ไดโน่มันอาจจะแข็งไง
ทีหลังกูไม่โม้แล้ว
นี่
เป็นไง
เฟี้ยวเลย แค่นี้ก็แรงแล้วรถคันแค่นี้17
smooth
ม้า
บิดกระเด้งสับกระโดดจัดแม่คันแค่นี้
ไปซ้อม60 ฟุตดีกว่า
อะไรนะ
60 ฟุตต่อดีกว่า
ไม่เอาไม่กล้าออกไม่กล้าจอดออกเหี้ยกูนั่ง
ไม่เอาอยากเห็น คนดูเขาอยากเห็นพี่ก็ไม่ต้องออกเต็มเลย เอาขอม้วนรอบนึงได้ไหมแบบหมุนปุ้งกลับมาเงี้ย
ไม่ได้ดิ ครึ่งล้านไอสัตว์เงินครึ่งล้านเนี่ยแม่ให้กูไปม้วนเล่นมึงบ้าป่ะเจ้าของเล่นหน้ากูดิ ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับลูกค้าคันนี้ ที่ให้เราทำก็เฉลยดีกว่า
Project Complete
เมื่อกี้ไม่บอกว่าใช้กล่องอะไรนี่ใช้กล่อง ECU Max 1 สายไฟ
Max 1
Harness ตรงรุ่น ทำไมถึงไม่ใช้ full stand ก็เจ้าของเขาอยากได้ Max 1ไอ้เหี้ยก็กูเลยไม่ได้ใส่ full stand ไง
ทำไมถึงไม่ใช้ E85
ก็เจ้าของเขาอยากได้20มึงจะให้กูจะบังคับเขาเหรอ
ถ้า E85 มาก็เยอะกว่านี้ถูกปะ
ใช่นิดนึงอาจจะไม่เยอะอาจจะเยอะเยอะมันเยอะกว่านี้แน่นอนแต่ ไม่แบบ เป็น10 20ตัวไม่ใช่
ไม่ได้ว้าวแบบนี้ไม่ใช่
วิ่งมอไซค์อ่ะขึ้น1แรงม้า ก็เชื่อรู้สึกแล้วนะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ1แรงม้ามอไซค์เนี่ยสำหรับรถเดิมๆแล้วใส่กล่องเข้าไปเนี่ย
พอรถอะมันมีแค่10 ม้าเองบางคัน
โอ้ยเดิมๆมีถึง10ม้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ก็ไม่ถึงถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์อะคือมันเยอะครับ
ไอ้เหี้ย เหนื่อยแรง ก็
ก็คือไงต้องยืนท่านี้ด้วย
อ้าวสไตล์กูอ่ะก็นี่ช่องกูป่าวะหรือช่องมึงถ้าช่องมึงกูจะตีลังกาดูก็ได้
ไหนลองพูดว่าพอดิ
ครับ
<laughs> พูดได้แค่นี้
ก็ได้แค่นี้ก็สไตล์กูเป็นอย่างนี้มึงอยากกูเป็นไงก็ มึงอยากดูมึงก็ดูถ้ามึงไม่อยากดูมึงก็เลื่อนผ่านหรือมึงก็ต้องทนดูก็เหมือนเดิม
มึงก็ต้องดู
ฝากติดตามผลงาน ทุกช่องทางที่มึงอยู่กูก็อยู่ทางทุกช่องทางที่มึงอยู่เหมือนกัน
แต่ก่อนอื่นต้องคนที่รับชมคลิปนี้ต้อง subscribe ขอแค่คนละหนึ่ง
ก็
sub ก็โอเคแล้ว
ถ้ามึงไม่ sub เดี๋ยวกูจะลากไปตบแล้วให้มึง sub ให้กูด้วย นะเหมือนเดิม
จะตบจนกว่ามึงจะ sub
จะตบจนกว่ามึงจะ sub อ่ะถ้ากูตบแล้วมึงยังไม่ sub กูก็จะตบจนกว่ามึงจะ sub ไอ้แม่เย็ด ก็สไตล์กูอยู่แล้วก็เหมือนเดิม ช่องทางมีให้ติดต่อ มึงอยู่ช่องทางไหนกูก็อยู่ช่องทางของมึงทุก ช่องทาง ก็ ไม่มีอะไรมากสไตล์สุลต่านวันนี้ก็ มาจูนลิง
เสร็จแล้ว สรุปไม่ออกให้ดูจริงๆเหรอ เบาๆเบาๆอ่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวจัดให้ดูก่อน ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรจัดจ้านเท่ากับเมียชาวบ้านยักคิ้วให้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วย ก็ถ้าอยากให้ทำอะไรหรือว่าให้จูนรถอะไรหรือให้ทำรถที่อะไร ก็ช่วยส่งรถมาทำแล้วก็เอาตังค์มาด้วยกูก็ทำให้มึงอยู่แล้วก็เหมือนเดิม ฝากติดตามเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากแค่นี้หวัดดีบ๊ายบาย
เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปครับผม
ข้างล่าง
โอเค
แล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรว่ามาเดี๋ยวทำให้ดู
โอเค คลิปหน้าน่าจะรถผมแล้วล่ะ ขึ้นไดโน่
ถึงคิวแล้วเหรอ
ถึงแล้วรถผมต้องขึ้นไดโน่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ยังรื้อเครื่องหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ประกอบแล้วดิ
ไม่ชอบรถอย่างนี้รถแม่งก็สั้นเลยสัตว์ตั้ง17แรงม้ายัดแม่ไม่ม้วนก็ดีแล้ว
ลองขออีกทีขออีกที
อยากดูเหรอ
อยากดู ทำไมมันลอยง่ายจังอะพี่มันสั้นเหรอ
บอกมึงแล้วรถมันสั้น
ยังออกไม่เต็มเหรอ
แรงม้า ฮะ
เมื่อกี้พับคันเร่งสุดปะ
ครึ่งคันเร่งพับคันเร่งสุดกูก็ลงไปนั่งแล้วแหละไอ้เหี้ย
อยากเห็นพี่ม้วนว่ะ
โอ้ย
อยากเห็นสเก็ตอะ
เอาไว้3ประตูก่อน
<laughs> ไม่อยากล้อเล่น
เดี๋ยวกูจะพับคันเร่งออกให้ดูเลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แค่นี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอเค เอาแล้วทำไมไม่ได้ตาร์ทขับอ่ะ
ปล่อยคัดอ่ะ
<laughs>